ใครที่กำลังมองหาโคมไฟระย้าที่ราคาไม่สูงมากอยู่ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวโคมไฟผลิตจากอะคริลิกคุณภาพดี เนื้ออะคริลิกเงางามใช้งานได้อย่างยาวนานมาพร้อมดีไซน์ที่หรูหราผสมผสานกลิ่นอายความคลาสสิก โดยออกแบบให้ดูมีความอ่อนหวานด้วยเชิงเทียน 5 ดวงและเม็ดอะคริลิกที่มีความแวววาว ทั้งขนาดเล็กและใหญ่สลับกันสวยงาม ดีนออกมาได้ลงตัวไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เหมาะกับการแต่งบ้านสไตล์ luxury ช่วยสร้างบรรยากาศในบ้านให้ดูหรูหราและโรแมนติกได้อย่างดีเลยค่ะ เนื่องจากผู้ออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนัง SCI-FI จึงทำให้โคมไฟรุ่นนี้มีรูปทรงและลวดลายที่ดูทันสมัย น่าจะถูกใจสำหรับใครที่ต้องการตกแต่งบ้านในสไตล์โมเดิร์น โดยให้แสงสว่าง สองแบบได้แก่แสงสว่างที่กระจายไปทั่วห้องและการสร้างแสงเงาด้วยการดึงเชือกลงมา ก็จะทำให้โคมไฟกางออกเป็นรูปทรงใหม่ จึงเกิดเป็นลวดลายที่สวยงามบนผนังและเพดาน ช่วยเปลี่ยนบรรยากาศห้องเดิมๆให้ดูน่าค้นหามากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังทำความสะอาดได้ง่ายเพียงแค่ใช้ไม้ปัดฝุ่นปัดเบาๆค่ะ ด้วยนวัตกรรมสุดล้ำที่ทำให้โคมไฟอัจฉริยะรุ่นนี้ สามารถควบคุมการทำงานได้ทั้งหมด 3 ระบบได้แก่สั่งการด้วยเสียงเช่น สว่างมากหรี่แสงปาร์ตี้ หรือแม้กระทั่งชมดาวก็เลือกได้ตามความต้องการ ให้ความสว่าง 2,100 ลูเมน อีกทั้งยังมีการสั่งการผ่านทางแอปพลิเคชัน Control เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น รวมถึงปิดเปิดแบบธรรมดาได้ด้วย ซึ่งตอบโจทย์สำหรับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่และผู้สูงอายุที่อาจจะเดินเหินไม่สะดวกเป็นอย่างยิ่ง โคมไฟรุ่นนี้จึงเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยภายในบ้านเลยค่ะ โคมไฟระย้าดีไซน์โดดเด่นสวยงามที่ออกแบบมาให้มีความร่วมสมัยผสมผสานความคลาสสิกกับความโมเดิร์นได้อย่างลงตัว ตัวโคมผลิตจากแก้วคุณภาพดีเยี่ยม มีความโปร่งใสและแวววาวสูงแสงไฟที่รอดผ่านตัวโคมออกมากระทบกับวัสดุแก้ว ให้ความระยิบระยับมอบบรรยากาศที่หรูหราเสมือนอยู่ในโรงแรมหรู เหมาะสำหรับตกแต่งห้องที่เอาไว้พูดคุยทำกิจกรรมกับคนในครอบครัว ต้อนรับแขกหรือจะนำไปประดับภายในร้านอาหาร ก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้ดู luxury และโรแมนติกอีกด้วยค่ะ รุ่นนี้เป็นไฟสปอตไลท์ติดเพดานผลิตจากวัสดุคุณภาพดีเยี่ยมให้ความรู้สึกสวยเรียบเก๋มาพร้อมโคมไฟให้ความสว่างถึง 5 ดวงสามารถปรับทิศทางแสงได้ตามต้องการ อีกทั้งปลายแกนของโคมไฟยังพับเข้าออก ช่วยให้กระจายแสงได้กว้างและทั่วถึงขึ้น ทำให้สามารถจัดแสงได้หลากหลาย อยากให้ตรงไหนสว่างหรือมืดก็สามารถปรับทิศทางแสงได้ดั่งใจ และด้วยรูปทรงที่บางและเรียบสวย จึงเข้ากับสไตล์การแต่งห้องง่าย ไม่ว่าจะสตูดิโอหรือส่วนไหนของบ้านก็เสริมให้บริเวณนั้นดูดีมีสไตล์ยิ่งขึ้นค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด